สวัสดีครับผม พบกับครูน้อยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ การผสมเกสรนะครับของอินทผลัมนะครับ หลังจากที่ ได้ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับการผสมเกสรนะครับ ไปแล้วเมื่อ สามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อยากจะ มาดูประสิทธิภาพนะครับว่าการผสมเกสรนะครับ จะได้ผลนะครับขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม ทักทายนะครับใน วันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็อยากจะพามาชมผลงานนะครับ การผสมเกสรนะครับของอินทผลัมครับผม ก็ ผสมไว้นะครับตั้งแต่วันที่สามนะครับ วันที่สามเดือนสองนะครับ วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ นี้เรามาชมผลงานกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับ การผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าการผสมเกสรเนี่ย นะ ประสิทธิภาพนะครับ จะขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยครับ มาชมกันเลยครับผม ดูใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ ดูดูใกล้ๆเลยนะครับ ว้าว ผลปรากฏว่าครับ การผสมเกสรเนี่ยติดดีมากๆเลยครับผม อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ที่สวนนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นมากครับผม วันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ชาวอินทผลัมกันนะครับ สังเกตว่านะครับ อัตราการติดผลนะครับของอินทผลัมเนี่ย นะครับ อันนี้เป็น พันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ เนื้อเยื่อนะครับผม แลบคาราอีฟนะครับ ก็นำเข้าจาก ยู เอ อี นะครับ อันนี้ก็ติดดีมากๆเลยครับ สังเกตเห็นว่านะครับลักษณะผลเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะผลกลมๆนะครับ ผลกลมๆนี่คือติดแล้วนะครับเนี่ย ติดแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับผ่านไปยี่สิบเอ็ดวัน นะครับยี่สิบเอ็ดวันก็ประมาณ เกือบจะสามสัปดาห์แล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ลูกก็เริ่มกลมแล้วก็เขียวขึ้นนะครับ นะครับการติดนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับที่มีลูกแฉกนะครับเป็นสามแฉกเนี่ยแต่ว่ามีน้อยมากๆครับ มีน้อยมากๆนะครับแสดงว่า อัตราการ ติดผลนะครับหรือว่าการผสมเกสรเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ก็ ขออนุญาตมาแชร์นะครับสั้นๆเพียงเท่านี้ครับไว้ติดตามในคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับสวนจักรพรรดิอินทผลัมครับผมสวัสดีครับ